สวัสดีครับ บี จี Go วันนี้ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้อนรับแฟนบอล The Rabbit เข้าสู่ Leo Stadium นะครับ ชมการแข่งขันฟุตบอล โตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งหลังจากเกมนี้ไปนะครับ จะมีการพักการแข่งขันให้ทีมชาติไทยเตรียมตัวทำศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกนะครับ ณัฐชัยศรีสุวรรณนะครับ ยังทำหน้าที่เป็นตัวจริงนะครับ แทนจักรพันธ์พรใสที่ยังบาดเจ็บอยู่ ส่วนมงคลนามนวดนะครับผ่านความฟิตลงสนามประจำการทางแบ็กซ้ายให้ บี จี ผู้ชมวันนี้หนาตาเลยทีเดียวนะครับ สมกับเป็นศึกดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองปทุม เจ้าถิ่นขึ้นเกมลุกมาเปิดฉากใส่ก่อนเลยครับ จังหวะนี้แอเรียลตั้งป้อมซัดด้วยซ้ายไม่เข้าครับ โอ้โหเฉียวเสาสองไปนิดเดียวเท่านั้น เป็นจังหวะแรกของเขานะครับ บียูโต้กลับมาทางขวานะครับ จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ ไม่มีตัวประกบเลยนะครับ ประกบห่างนะครับ ขออภัย เป็นประตูขึ้นนำของแบงค็อกยูไนเต็ดแล้วครับ เจสซี่จอห์นนะฮะ ตัดกลับเข้ามานี่จุดเกรงใจเลยนะครับ แมตต์สมิธก็ไม่ทันนะฮะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ทีมเยือนขึ้นนำไปก่อนนะครับ ในนาทีที่ ยี่สิบสอง เท่านั้น เป็นจังหวะสวนกลับของ บี ยู ครับ พุทธินันท์วรรณศรีเติมเกมขึ้นมาจากฝั่งขวาของตัวเองฮะ ธนพงศ์นี่ก็ไม่ทันนะครับ ตัวเล็กกว่าเหลือเกินนะครับ แบ็คขวาของเรา บีจีได้ฟรีคิกครับจังหวะนี้ คัมโปสอยู่ที่ลูกซัดฉลับเสียบร้อยครับ เสียบตะข่ายครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ นาทีที่สามสิบ เป็นประตูที่สองของคัมโปสนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ ยิงฟรีคิกฉลับกำแพงนิดเดียวเท่านั้นนะครับ กิติพงศ์ภูแถวเชือกนายทวารของแบงค็อกยูไนเต็ดเสียจังหวะไป โอ้โหสะใจกันทั้งสนามนะครับ ได้เฮกันแล้วแฟนบอลเจ้าถิ่น เริ่มมาแล้วครับฟรีคิกของคัมโปส หลังจากมีโอกาสหลายครั้งในเกมก่อนหน้านี้นะครับ เกมกลับมาเสมอกันอยู่ครับตอนนี้อามาเป็นแบงค์บีจีครับได้โอกาสยิงลูกนี้โอ้โหคัมโปสอีกแล้วนะครับ คัมโปสวันนี้ขยันเหลือเกินนะครับฉกบอลมาจากเท้าเลยครับ กดด้วยซ้ายลูกนี้ก็ถูกปัดออกไปอีกมาเรื่อยๆแล้วครับ ตรงนี้ชาวัตมีจังหวะยิงนะครับแต่ก็ถูก กิติพงศ์รับไว้ได้ เจ้าถิ่นบุกแล้วแล้วครับตอนนี้ท้ายครึ่งแรกแล้ว โอ้ไม่ทีโตตีโอ้ติดบล็อกอีกครับซ้ำทันไหมไม่ทัน เตะตกกันอยู่นะครับ ณัฐชัยได้โอกาสครับจังหวะนี้ เริ่มมีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆครับ จบครึ่งแรกครับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ยังเสมอกับแบงคอกยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ เริ่มครึ่งหลังนะครับ สันวัฒน์เดชมิตร จะปั่นฟรีคิกให้กับเจ้าถิ่นหรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นอื้อเฉียวไปนิดเดียว สุมัญญาภูริสายนะครับ ห้องเครื่องของทีมเยือน มาเรื่อยๆแล้วครับลูกนี้สันวัฒน์ยิง ไม่ผ่านนฤทธิ์ ต้องกระตุ้นเพื่อนแล้วครับครึ่งหลังมานี่งานเข้าเยอะเหลือเกิน บางกอกกล๊าสตอบโต้มาจังหวะนี้ มาที่เอเรียล โอ้โหโตตีครับเป็นโตตีฮะ ลูกนี้เพื่อนๆต้องชมกันเลยยิงจากแถวสอง เกมขึ้นมาจากชาววัดไล่ไปที่โตติพลิกยิงลูกนี้โอ้โห ปัดได้ปลายมือเท่านั้นนะครับกิติพงศ์ ประตูที่สามแล้วนะครับ ของโตติในฤดูกาลนี้นะครับแหมต้องคัมโปสต้องเช็ดเท้าให้เลยทีเดียว ครึ่งหลังนี้ชาตรีฉิมทะเลลงมาแล้วนะครับ แทนที่ของเอเรียลโดริเกสที่บาดเจ็บไป ได้โอกาสแล้วนะครับสำหรับโตติส่องไกลนี้ เชื่อขนมกินได้ กลับมาแซงนะครับ สองหนึ่ง ในนาทีที่หกสิบสองครับ บางกอกกล๊าส บียูถูกแซงนี่เดินหน้าบุกใส่อย่างเดียวเลยครับตอนนี้ ลูกนี้มาฉลับออกหลังไปอีกเป็นลูกเตะมุมนะครับ ดาแกนบอสโควิช มาใหม่ ไม่มีตัวประกบเลยเรียบร้อยสิครับ สองสอง ทันที พุทธินันท์วรรณศรีนะครับเติมเกมขึ้นมาโมงเลยลูกฟรีคิกจังหวะนี้ สันวัฒน์เปิดไปเสาสองนะครับนาริศ ลังเลจะออกหรือไม่ออกก็ เรียบร้อยสิครับ นาทีที่หกสิบเจ็ดเท่านั้นนะฮะ เกมกลับมาสนุกอีกแล้วนะครับ แหมมงลงพื้นด้วย แบงคอกยังบุกเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับจังหวะนี้นริศยังรับไว้ได้อีก งานเริ่มเข้าเยอะเรื่อยๆแล้วครับ การตอบโต้กันมาของมากัสชวัตยิงชาแลบอือหือ นิดเดียวครับติดบล็อกตรงนี้ เปิดหน้าแรกกันแล้วนะครับผู้เล่นทั้งสองทีม ท้ายเกมกันแล้ว อ้าวตาบาเลสเสียสิครับอย่างนี้ชาตีกระชากไปแล้วมองแล้วมองแล้วกดเรียบเรียบร้อยครับสามประตูต่อสองครับ นาทีที่แปดสิบนะครับ เจ้าหนุ่มชาตรีฉิมทะเล ลงมาเป็นตัวสำรองนัดที่สองนะครับทำได้สองประตู ตรงนี้ตาบาเลสจะคลึงนะครับแต่คลึงพลาดถูกชาตรีฉกไปแล้วลูกนี้กระชากออกมา โอ้เรียบร้อยเลยครับเบียดเสาเข้าตะข่าย แหมมันเลยเกินคู่นี้ ห้าประตูไปแล้วนะครับสำหรับสกอร์รวมของคู่นี้ครับ เหลืออีกสิบนาทีเท่านั้นจะจบเกมนะครับ และเป็นประตูชัยของบางกอกกลาสนะครับหมดเวลาการแข่งขันบางกอกกลาส เอฟ ซี เฉือนชนะแบงคอกยูไนเต็ดสามประตูต่อสองนะครับเก็บอีกสามคะแนนเต็มนะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของกุนซือทั้งสองทีมกันครับ
Obviously very happy with the performance tonight and the result.
โอเค ก็รู้สึก happy มากนะครับกับผลการแข่งขันแล้วก็ ฟอร์มการเล่นวันนี้ครับ
Uh, I thought it was a very good game of football from both teams.
โอเค ก็คิดว่าทั้งสองทีมเนี่ยเล่นเกมฟุตบอลได้ดีมากนะฮะ
And uh, we showed, uh, again, a lot of fight and a lot of character.
โอเค ก็โชว์ให้เห็นอีกครั้งครับถึงความใจสู้แล้วก็ character ของทีมของเรา
I'm really I know we're a good football side,
โอเคก็คิดว่าเราเป็นฝั่งที่ดีนะครับทีมฟุตบอล
but um, I'm more and more impressed every week when they find some difficulties in the game,
โอเคแต่เขาก็ยิ่งประทับใจมากขึ้นเรื่อยๆพอเจอความยากในเกมนะ
that they really know how to um, sometimes fight very hard to um, change the result.
ซึ่งบางครั้งเนี่ยต้องออกแรงมากแล้วก็เหนื่อยกว่าจะเปลี่ยนผลการแข่งขัน
So to come to come from one zero behind
โอเคซึ่งการที่จะแซงกลับมาจากการโดนนำหนึ่งศูนย์เนี่ย
and not to panic and, uh, and then to go two one in front
โอเคแล้วไม่ตกใจครับแล้วก็สามารถกลับมาเป็น สองหนึ่ง ได้
shows that there's a lot of steel, a lot of character in the group.
ก็แสดงให้เห็น character ของทีมครับว่าไม่ยอมแพ้
Then we conceded a, a goal from a free kick to make it two two.
โอเคซึ่งเราเสียประตูจากฟรีคิกนะครับทำให้โดนตีเสมอ สองสอง
But again, it showed the, the strength of the team. They kept pushing.
โอเคก็ยังโชว์ให้เห็นจุดแข็งนะครับว่ายังแบบใจสู้
They kept pushing to try to find the, the winning goal.
แล้วก็พยายามสู้ต่อจนสามารถยิงประตูขึ้นนำได้
And that's, uh, for me, for the group, it's an excellent, um, attribute
โอเค
to have.
ก็สำหรับทีมแล้วถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับทีม
It's probably, I think maybe Mano might think it's probably a good, um, a fair result would have been a draw,
โอเคก็คิดว่ามาโน่อาจจะคิดว่าผลเสมอน่าจะยุติธรรมกว่า
Because it was a very, very close game.
เพราะว่าทีมเนี่ยค่อนข้างสูสีกัน
But at the end, we managed to score the winning goal at the right time.
โอเคแต่สุดท้ายเราก็สามารถยิงประตูได้ในเวลาที่มันใช่นะ
So we very happy for the three points.
โอเคก็ happy กับสามแต้มฮะ
And now we go into a little break, and that'll help our group, uh, recover.
โอเคแล้วเราก็จะได้เบรกซึ่งจะมีเวลาฟื้นฟูสภาพกันนะฟุตบอลทุกคน
Yeah, fantastic. Um, he scored on Wednesday against, um, Suphanburi, and then he scored again tonight. And he's a typical striker, a poacher. Um, it doesn't take him too many chances before he scores. So, um, again, we made the change at the right time, and he was there at the right time to, um, to score the goal. And he did that against, uh, Suphanburi on Wednesday. You remember all that?
โอเค
<laughs>
<laughs> ก็รู้สึกว่ามหัศจรรย์มากนะครับก็การการที่เปลี่ยนลงไปถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ชาตรีนี่อยู่ถูกที่ถูกเวลาซึ่งสามารถทำประตูได้ทั้งในเกมนี้แล้วก็เกมกับสุพรรณบุรีเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นกองหน้าที่แบบมีสัญชาตญาณสามารถรู้ว่าต้องจบสกอร์ไงซึ่งถือเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะ
Good. I think uh, we we didn't have a bad game today. It was uh, uh, from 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 the quality. I mean, a very good game from both teams. Né? I mean, both teams uh, show some quality. It was an excited game to see. It's a game that can go both ways. Né? It's uh, it is how it is. The moment that we have now is uh, when it's like this, when it comes to fifty fifty.
We unfortunately are, are, are not having the three points now. But again, today is a, a, a quality game from both teams. I just can say that I saw my team also fighting until the end. Uh, I saw many possibilities also from both sides. It's a, it's a good game. It's a good game where we are a little bit, yeah, unlucky to lose, let me say.
ก็แน่นอนนะวันนี้มันมันเป็นเกมคุณภาพนะซึ่งวันนี้เราเล่นไม่ได้แย่นะแต่ว่าฟุตบอลมันก็เป็นอย่างนี้นะเวลาอะไรมันไม่เป็นใจ มันก็ไปได้อีกทางหนึ่งนะมันเป็นสองทีมที่มีคุณภาพเล่นเล่นเกมที่ดีด้วยกันทั้งคู่นะก็ไปได้ทั้งสองทางนะวันนี้ถ้าถ้าได้ดูเกมตั้งแต่ต้นจนจบนะต่างคนต่างมีโอกาส ต่างคนต่างพลาดต่างคนต่างทำได้ แต่สุดท้ายแล้วโชคชะตามันไม่ได้เข้าข้างเรานะในตอนนี้นะ ก็โชคไม่ดีนะที่ที่ไม่ได้แต้มครับในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมพูดไปนะว่าก็โทษใครไม่ได้วันนี้ก็ทุกคนก็สู้นะเพียงแต่ว่าวันนี้เราเราโชคมันไม่ได้เข้าข้างเรานะ